ที่โรงเรียนอนุบาลแสงธรรมตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายบำเพ็ญประโยชน์นกน้อยแบบไปกลับโดยมีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ทั้งหมดจำนวน 67 คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีคณะครูพี่เลี้ยงคอยดูแลจำนวน 14 คนวิทยากรพร้อมผู้ช่วยวิทยากรจำนวน 3 คนนำโดยอาจารย์ชนัยคำเกลี้ยงอดีตวิทยากรลูกเสือชาวบ้านระดับชาติด้านนางสาวพรภัทรโพชาคมหัวหน้ากิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมเข้าค่ายบำเพ็ญประโยชน์นกน้อยในครั้งนี้เพื่อให้เด็กได้มีอุปนิสัยที่ดีสร้างโอกาสให้เด็กฝึกทักษะการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีสร้างโอกาสให้เด็กได้ช่วยเหลือผู้อื่นและบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมซึ่งกิจกรรมในการเข้าค่ายนกน้อยนั้นช่วงเช้าจะเป็นพิธีเปิดโดยนางมุลิกานาคำพัฒน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแสงธรรมได้รับมอบหมายจากนางแสงเดือนธรรมอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลแสงธรรมจากนั้นเป็นการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรโดยร้อยตำรวจโทวรชิตกิติจิระไพศาลรองสวป.อำเภอหนองไผ่ตามในเรื่องจริยธรรมช่วงบ่ายมีการจัดกิจกรรมตามฐานต่างๆประกอบไปด้วยฐานที่1 Spider One Way เป็นการปีนป่ายและล้วงไหฐานที่2เลเซอร์หันษาเป็นการเรียนรู้เรื่องของธงชาติฐานที่3ฐานเขาวงกตเป็นการท่องกฎและท่องคำปฏิญาณของนกน้อยส่วนฐานที่4เป็นฐานม้งลงดอยเป็นการให้เด็กใช้ตะกร้าคอยรับลูกบอลและฐานที่5ฐานเกมและการประดิษฐ์โดยเป็นการประดิษฐ์ตุ๊กตาคืนชีพสรุปแต่ละฐานและมีการเชิญธงชาติจากยอดเสาพร้อมทั้งร่วมปิดกล่อง